น้องเกรซน้องกาย รีวิว ขนมของเล่น
เย้
สวัสดีค่ะแม่แอนค่ะ
น้องเกรซค่ะ น้องกายค่ะ
วันนี้ทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรดีคะ
อุ้ย
สติกเกอร์
โอ
อย่าเขย่าเยอะอย่าเขย่าเยอะคว่ำหมดแล้วนี่หมามาเคาะให้เคาะให้อ่ะอ่ะ
โอ้ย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  อ้าวอ้าวอ้าวเขาเขาเขา
อ่านี่นี่นี่
เป็น
มัน
มันเป็นอะไร
อะไรอ่ะเป็นอะไรคะ
มันเป็นเหมือนงานศิลปะ
นี่
อ๋องานศิลปะ
ฝึกสมาธิ
ฝึกสมาธิ
เรียนรู้เรื่องสีตัวเลขและ
รูปทรง
รูปทรง
โอ้ยน่าสนใจจังเลยนี่อันนี้ยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อทอยบี้ค่ะ
ไอบี
อ๋อนี่ทอยปี้เหรอ
อ่าจริงๆเดี๋ยวแม่แอนพูดรายละเอียดแบบ
โอเคอ่ะให้ให้อ่ะ
เป็นการทำงานศิลปะที่เป็นรูปแบบของสามมิติค่ะแล้วก็ในรูปแบบของโมเสกน้องๆรู้จักโมเสกไหมคะ
อืม โมเสส ไม่รู้ค่ะ
โมเสกคือกระเบื้องแผ่นเล็กๆสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดประมาณหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วอะไรประมาณนี้อันนี้เขาก็
นี่ไง
อ๋อ
จำลองมาเหมือนโมเสกแต่ว่าเป็นใช่เป็นสติกเกอร์ทำให้เราง่ายๆไม่ต้องมานั่งจุ่มกาวแล้วมาติดกันอีกทีนึงอะไรประมาณนั้น
แต่อันนี้เป็นของเด็กว่างั้นเถอะอ๋อ โอเค ซึ่งวันนี้เราจะมาทำโมเสสรูปอะไรหรอ
รูป
รูป
รูปอะไร
รูปอะไรอ่ะ
เจ้าหญิง
โอ้โหเจ้าหญิง
เอ่อลายที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นลายที่ ในคอลเลกชันเจ้าหญิงค่ะเป็น
อ๋
คอลเลกชันเจ้าหญิงมีทั้งหมดสี่ลาย
อนี่ไงมีมีมีเจ้าหญิงหลายรูป เดี๋ยวนะอันนี้ก็คือเป็นเจ้าหญิงอันแรกเลย
ใช่ของเราเป็นเจ้าหญิงอันนี้เลยก็เดี๋ยวเราจะตกแต่งนะคะ
อืม โอเค แสดงว่าถ้าใครสนใจลายอื่นก็ติดต่อได้ที่ไหนอ่ะ
ไปหาซื้อได้ที่ Toybies ที่ เว็บไซต์ Toybies ได้เลยอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้นะโอเค
ใช่ หรือรู้สึกเขามีหน้าร้านด้วยนะ
โอเค
อยู่ที่ห้างไหนเดี๋ยวป๊าป๊าขึ้นขึ้นให้อีกทีหนึ่งละกันแล้วก็สำหรับวิธีทำเนี่ยทำยังไงรู้ไหมคะน้องเกดน้องเกดรู้ไหม
ฉีกสติกเกอร์
ใช่แต่ว่าเขาจะมีระบุสีไว้ก่อนว่าเป็นสีเหลืองเบอร์หนึ่งสีนี้เบอร์สองสีอะไรไปเรื่อยๆจะเป็นสีเป็น
อ๋อ อ๋อ
เป็นเบอร์ประจำสี
มีหนึ่งถึงสิบเอ็ดมีหนึ่งถึงสิบเอ็ด
ใช่ เป็นเบอร์ประจำสีแล้วก็จะเห็นว่า
แล้วเราก็จะมาต่ออย่างนี้
เนี่ยพื้นที่ต่างๆตรงนี้อย่างเช่นเอ่อตรงกระโปรงเบอร์สี่ใช่ไหมคะเราก็จะเอาสีเบอร์สี่เป็นสีม่วงติดลงไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแกะเลยดีกว่าไม่เสียเวลาเออฟ้าผ่าเหรออ่า
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อแผ่นรูปภาพเจ้าหญิงนะคะ
อ่า อ่า เจเจอะไรลูกนั่นอะไร
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ล่ารักคืออะไรคะ
สติกเกอร์เป็นรูปเพชรเพชรด้วย
อ๋อโอเค
อืมอ่าแล้วก็นี่ก็จะเป็น
สีทั้งหมดที่มี
โมเสกทั้งหมด
อ๋อมีหลายสี
ใช่แล้วค่ะ
อ่า มีสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงสี
ถูก
สีเงินสีทองเหรอ
แล้วก็จะมีอันเนี้ยให้มาติดแบบว่าฟรุ้งฟริ
วุ้งวิงฟุ้งฟิ้งกระดิ่ง้แมว่
งใช ติดเพิ่มตกแต่งเพิ่มอะไรประมาณนั้นอ่ะ
โอเค อ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะ
มาเริ่มกันดีกว่าน้องเกดอยากติดตรงไหนก่อน
อยากติด อยากติดตรงเนี้ย
ตรง
อ๋อเอาดอกไม้ก่อนเลยเหรอ
อ่าน้องเกดอยากอะไรเลือก
อ่าดอกไม้ก่อนอ้าวเอาเลยเอาเลย
จริงๆอ่ะง่ายๆบางทีเราไม่ต้องดูสีมากก็ได้นะนึกออกไหมสีชมพูมันก็เนี่ยโทนสีใกล้เคียงกันและอย่างเงี้ยตรงเนี้ยสีขาวสิบเอ็ดก็สีเงินอะไรประมาณ
ชมพูอยู่แล้วอ๋อ เอางี้หม่าม้าเป็นแผนกตัดเจเจเป็นแผนกติดดีไหม
มามามาช่วยดูให้ก่อนไหม
นี่ไง
อืม
เอาไม่เอาเหรอทำไมอ่ะฮะฮะ ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ ฮะยังไงอ่ะ ฮะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยดูหน้าหน่อยเป็นไง เป็นไรอ่ะฮะ มันมันฟุ้งฟิ้งไปเหรอ
ชาบุยชาบุย
ขั้นตอนคือมันเป็นแผ่นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่เราก็มาตัดเป็นซี่ๆ
มาม่าหนูขอไป
ต้องสรุปต้องใช้กรรไกรตัดใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วนี่เกตอะ เกตขาเกตติดนี่มามาได้ละกระเด็นไปนู่นเลย
อุ้ย กระเด็นกระเด็นไปแล้วโอ้มาม่าตัดเบาๆดิ
อ่ะติดเลย มัน
เอาถาดมาใส่ไหม
อุ้ย
เกตติดค่ะเดี๋ยวกาวหลุดเดี๋ยวกาวหมด
อ่ะติดเลยติดเลยอ่ะเจเจติดแล้วนะ
อืม
อุ้ย
โอ้ได้ไหม
น่ารัก
โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ติดอันแรกคืออันนี้นะโห
สวย
แปะได้เลย
อ่ะ
อ่า โอ้โห
อุ้ยน่ารักมาก
อันนี้ก็เริ่มได้ดอกไม้แล้วนะหนึ่งดอกแล้วนะ
หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยเล่หุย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 เล่หุย
<laughs> ลอง
โอ้โหหุยเล่หุยเป็นเพลงได้ด้วยเหรอฮะ
หุยเลยหุย คือออกแรงอะไรมากเลยใช่ไหมลูกหนูเล่นชักกะเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
ฮะ
ใช่ มั้งนะ
อืม แข่งกันแข่งกันอ่ะเอาไปเลยดึงจากแถบ
เอา หุยเล่หุยหุยเล่หุย
เร็ว ฝั่งนู้นสิคะ
เอา ไม่เห็นน่ะ โอ้ย ตอนแรกนึกว่าปิดติดเฉียง
หมดยัง
ยัง
อันนี้
อ่าเราตอนนี้เราเป็นไงตอน
มาติด
เสร็จสีชมพูแล้ว
นี้เรา สีชมพูหมดแล้วใช่ไหมอ่าต่อไปสีอะไรคะ
สีม่วง
เกสมามาตัดให้
สีม่วง
ม่วงม่วงม่วง
สีม่วงนี่นี่นี่อ่ะ
ให้ให้เจเจลองตัดดูก็ได้อ่ะ
ดูท่าทางจะมา
อ่ะ
เดี๋ยวแถวนอกมันมันมันไอ้นี่
เออ
ฮะยังไงยังไง
แหละแป๊บนึง เมื่อกี้คือเราตัดผิดนิดนึงขอบมันลายมันลายตากันไปขอบนอกเขาไม่ใช้กันแหละเพราะว่า มันเหมือนเป็นตัวกั้นไม่งั้นเราต้องมาตัดเป็นท่อนๆแต่ถ้าแถวที่สองเนี่ยพอเราตัดแถวริมไปแล้วเนี่ยอันนี้มันเหมือนริมมันเชื่อมกันหมดเห็นไหม
มันไม่เป็นรูปทรง อ๋อมันไม่มีข้อไว้
เออ ใช่แต่ถ้าเราตัดทิ้งไปเสร็จแล้วเรามาเริ่มแถวที่สองเนี่ย
อ่า มันก็จะดีขึ้นหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
มันจะฉีกได้เลยใช่ไหม
เออน้องเกดมันหลุดเลยน่ะ เนี่ยอ่ะอยู่กับมือนะ เอาไปแปะ อ่าไปมาช่วยกันสีม่วงมันใหญ่
โอ้มันได้ฝึกสมาธิจริงๆเนาะ
อืม
อืม
กว่าหนูจะติดหมดกลางมัน
มันเป็นไงอ่ะ
หมดแล้วมั้ง
ไม่หรอก
ให้กายช่วยแปะหน่อยไหมกายมาช่วยแปะไหมลูก
กาย แปะเบี้ยวแน่นอน
ฮะ
กายแปะเบี้ยวแน่นอน
ไม่
ไม่กายไม่สนใจเลยเจ้าหญิง
อ่า
อ่า
น้องกายเป็นผู้ชาย
กายมาดูก่อนเร็วสนุกกันใหญ่เลยเนี่ยมาแปะหน่อย ไม่สนเลยครับไปนู่นละ
หนูแปะสติกเกอร์
เจ้าของรายการ รีวิวขนมของเล่น
ของหญิงหญิงกายไม่สนกายเป็นผู้ชาย กายไม่คิดจะเปลี่ยนเพศด้วย
แต่กายบอกว่ากายอยากเจาะตุ้มหูนะ
โอ้ยจริงเหรอ จริงเหรอ
ตอนนั้นเห็นใจบอก
กายกายอยากเจาะอุ้มหูเหรอ จริงเหรอเอาหมุนทำไมอ่ะ <laughs> โอ้โห
ว้ายตกใจหมดเลยป๊าป๊า
อ่ะ โอ้โหสวยมากเลยอะ
ยัง
ยังเหรออ๋อ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอโอ้ได้เยอะแล้วนะ
เริ่มสวยยัง
โอ้โห
โอ้ยป๊าป๊านี่
ทำอีกแล้วอ่ะ
อ่า
overacting นะเนี่ย
โอ้มันสวยมากเลยนะ
คนอื่นเขาตกกระจายหมดเลย
ตกใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเสียสมาธิหนู
กระโปรงเริ่มเป็นอันนี้เป็นเป็นอะไรนะโซเฟียหรือเปล่า
อ่ะ
อ่ะไม่ใช่
โซเฟียนะ
ไม่ใช่
หมามาว่าใช่นะก็
โซเฟีย the First นะ
ไม่ใช่
โซเฟียกระโปรงม่วงนะ
อ่า
ไม่ใช่
เหลือเหลืออีกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่กว่ามันจะเสร็จอะสิ
อืม
หนู
มือเริ่มชนกันแล้วนะคะ
หัวก็เริ่มจะชนกันเหมือนกันครับ
โต
โอ้ย
เจ็บ
อ้าวอ้าวอ้าว
จัง
เอาตั้งใจเอาหัวมาชนหมามาเนี่ยดูสิ
วันนี้เราจะเสร็จไหมอ่ะ
เสร็จป๊าป๊ารอก่อน
หืม
หนูว่าไม่เสร็จนะ
ไม่เสร็จเหรอ
เสร็จสิมัน
ต้องให้กายมาช่วยหน่อยเปล่า
กายช่วยนะรับรอง
เละ
เละ
<laughs> ทำไมพูดพูดเหมือนกันเร็วขนาดเนี้ยฮะ ฮะ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่นะ กาย
อ๋อมือเริ่มชนกันแล้วสีม่วงเอางี้เดี๋ยวมาม่าทำสีเงินดีกว่า
เออจะไม่ชนกันดีไหม
เออมาม่าทำสีม่วง
เออเพราะว่าอันนี้
อะ
มาม่าทำสีม่วงหนูทำ
มันติดกันเกินไป
แกงั้นแกทำสีทองนี้มันจะได้ไม่ชนกันลูก
โอเคไหม
มาม่าตัดให้ก่อน ไม่งั้นนะชนกันแล้วก็
งั้นเกสทำสีม่วงต่อไปก่อนเดี๋ยวระหว่างที่หมามาตัดอืม
เอาสีม่วง
อืมตอนนี้เกสก็กำลังแปะเบอร์หนึ่งสีทองใช่ไหม ใช่ป่ะซึ่งเป็นรูปอะไรอ่ะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเหรออ๋อ มาเป็นไงบ้างสนุกไหม อืม
เมื่อยมือ
ประมาณเมื่อยมือ
เมื่อยมือ
อ้าวเมื่อยมือแล้วอ่ะ
มาเมื่อยมือแล้วเนี่ยดูสิ
โอ้มันต้องช่วยกันนะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่มันต้องสมัครสมานสามัคคีกันนะคะเนี่ยฮะ แย่งกันแปะมันก็ไม่เสร็จเร็วนะคะนี่เราจะต้องแบบกระจายกำลังกันเนี่ยเห็นไหม
หนูว่า ชาชี
คนหนึ่งมุมนู้นคนหนึ่งมุมนี้
อืมอืม
ไม่งั้นคืนนี้ไม่เสร็จแน่นอน ถ้าไม่เสร็จเราก็จะไม่ได้กินข้าวเย็นกันนะ
โอ้สวยละเร็วๆเลยป้าหิว
<laughs> ยิ่งตากล้องอ่ะถือกล้องไปเลย
เออนั่นสิเมื่อยแล้วเนี่ยเร็วๆได้ไหม
ไม่ได้
อดทนอดทนเอาป๊าป๊าเอามือลูบท้องไว้ก่อน เอามาขึ้นสีเงินแล้วนะ
มาขึ้นสีเงินแล้วเหรอโอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
้ แล้วของเกสเป็นไงบ้างตอนนี้
ของหนูยังไม่เสร็จเลย
อ้าวเหรอ
น้องเกดงมสีทองอยู่น่ะ
เยอะ
<laughs> ยังงมอยู่เลย
สีทองอ่ะมีตรงเจ้าหญิงด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวหนูค่อยไปติดละกันนะ
อืม
เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs> ถอนหายใจ
<laughs> นี่ยังมีปีกนางฟ้าอีกนะ
ใช่
มีปีกนางฟ้าสีอะไรหรอ
วันนี้เราจะได้
สีเงินค่ะ
เล่น
วันนี้เราจะได้กินข้าวไหมปลาเราลุ้นมาก
วัน แล้วเราจะได้นอนไหม
นั่นสิเอากินข้าวก่อนไหม
<laughs> ไม่ได้
อืม
ทำแล้วทำไม่เสร็จอีกนิดเดียวเองไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะอะไรทั้ง สีเงินเหลือให้หนูด้วยนะ ฝั่งนี้ก็มี
มันพออยู่แล้วมั้งเขาเขาเอามาให้พออยู่แล้ว
อ๋อเขาให้มาเกินเขาให้มาเกินทุกอันเลยลูก
อืม
จริงเหรอไม่จริงมั้ง
ใช่เร็วใช่เร็ว
อ้าวสีเหลืองอ้าวนึกว่าหมด
เป็นไงบ้าง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหนื่อย แต่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คือเมื่อยหัวไหล่มากเลยแกะแล้วก็โยกแขนไปมาอยู่
อ๋อเมื่อยหัวไหล่มากเลยจริงๆมันเป็นของออกกำลังกายใช่ไหม
ข้างเดียวนะแขนโตข้างเดียว
<laughs> ทำไมต้องเอียงด้วยอ่ะตอนแรกมันตรงๆปะ
ก็มัน
หัวชนกันเหรอ
มุมไงเออมุมมันไม่ได้ไง เทคนิคเทคนิค
กันอีกเหรอชักงแงกแล้วนะ
จากกันแงกจากกันแงก
เทคนิคจะชักแงกเหรอ
ไม่น่าแกะเล่นเลยปวดไหล่เลยเนี่ยดูสิ
ใช่โอ้ยแต่ของกายมันยิ่งกว่านี้อีกนะของกายเป็นรูปวัดอะ เป็นรูปวัด
มันต้องแบบทำหลายวันเปล่า
วันเดียวพอ
เสร็จแล้วสีน้ำเงิน
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
น้ำเงินตรงไหนสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
อ่ะครบยังอ่ะ
นี่มามาเหลือสีขาวแค่ตรงนี้
อ๋อเหลืออีกนิดเดียวช่วยกันเนาะ
โอ้ย โอ้ยปวดไหล่ปวดไหล่ป๊าป๊าคืนนี้ต้องนวดให้ด้วยนะ
ป๊าป๊าไม่ยอมทำเลย
เอาป๊าจะทำไงป๊าถือกล้องอยู่
ถ้างั้นป๊าป๊าคืนนี้นวดให้หนูด้วย
เอาซวยเลยตอนนี้ป๊าป๊าก็เมื่อยนะป๊าป๊าก็จะถ่ายกล้องนะสรุปแล้วกายเป็นคนนวดทุกคน
อ่ะ
กายเปิดสปา
โอเค
ดีไหม กายเป็นแผนกนวดอืมเพราะกายเล่นอย่างเดียวเลยให้กายติดสองสามเม็ดอะ มามาให้กายหน่อยเดี๋ยว
กายมาติดตรงนี้มันเนี่ย
อ่า อ่ะ
ห้ามติดเบี้ยวนะติดในช่องกรอบ
อ่ะติดให้ให้ตรงนะ อ
เอาให้รอดนะเอาให้รือดนะ
ม
โอ้ย
ได้ไหม
ได้ไหม
เคบอ่ะ
มันแคบ
มันแคบอ๋ออ่ะกายแปะให้กายแปะบ้างเร็ว
นิ้วกายก็เล็กนิดเดียวนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอ่ะ
อ่ะติดมาเละก็ไม่เป็นไร
จะเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรอ่ะ
กายติด
เจเจหลบให้น้องก่อนแป๊บหนึ่งให้น้องแปะบ้าง หนูเมื่อยหนูพักก่อน
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้
อ่ากายอีกแล้วกายอีกแล้ว
มาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อ่ะสองเม็ดนี้หนูติดเอง
โอ้นี่สุดท้ายแล้วนี่
ใช่เยวใช่แล้ว
อ๋ออันสุดท้ายเอ๊ะ
อ้าเย้ เย้เย้เย้
ป๊าป๊าอย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์
อายาเวอร์อ๋อ
ป๊าป๊าอย่าเวอร์ยังไม่
นี่เสร็จทุกอย่างยัง
เสร็จ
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 ฮะ
เสร็จทุกอย่างแล้ว
เสร็จ
เหรอเอาผลงานมาโชว์หน่อยสิ
เนี่ยมันเหลือ มันเหลือเสี้ยวเสี้ยวนิดนึงแป๊บนึงนะ
โอ้ย
แล้วแล้วดาวดาวนั่นคืออะไรอ่ะ
ไหนอ๋อตกแต่งอ่ะน้องเกดตกแต่งเลยจะเอาอะไรไว้ตรงไหน
ตกแต่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบโชว์นิดนึงเทนแตนแตนตะแดน
อ๋อนี่ไงแปะตั้งนานได้เท่านี้เหรอ
แตนแตนตะแดน
อืม
โอ้เป็นไงเป็นไงสวยจัง
เอามาหนูจะแปะสติกเกอร์แล้ว เอามาเลยนะ
หืม โอ
โอ้
้
โห มันเหมาะกับเกรซมากเลยนะของเล่นชิ้นเนี้ย
ฟุ้งฟริ้งมากเลย
ชิ้นต่อไปเป็นดอกไม
ชิ้นต่อไปเป็น ดอกไม้
ดอกไม้แปะไหนดีล่ะ
้
ฮะ
ดอกไม้แปะตรงไหนดีกายแปะตรงนี้
แกะ อ่ะ โอ้โห
โอ้โหเก๋กูดเก๋กูด
สวย ครบหรือยังคะ
ตึง
เหลืออีกนิดนึง
แล้วก็ตึง
สุดท้ายแล้วเอาเย้
ตึงยังไม่เสร็จ
อ่ะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะเวลาเสร็จแล้ว
อ่าโชว์หน่อยสิ
เรากดแน่นๆกันนิดนึงนะอ่ะน้องเกดโชว์ค่ะ
หยุด โอ้
โชว์หน่อยโอ้โหอันนี้ไปใส่
ตึง
อย่ากระโดด
เอ้ยอย่าอย่าเขย่าสิอ่ะเอออันนี้เดี๋ยวเราไปใส่กรอบดีกว่าดีกว่าไหมเอาไปตกแต่งได้เลยนะ
โอเคนี่วางไว้ตรงนี้เลย
โอ้อย่างนี้อย่างนี้เลยเหรอ
สวยงาม
โอ้สวยงาม
อ่าเสร็จแล้วผลงานศิลปะ
อื
สามมิติจากโมเสกสำเร็จรูปของเรา
ม โอ้เมื่อกี้นะป๊าป๊าลุ้นมากเลยว่าจะได้กินข้าวหรือเปล่า
ลุ้นแทบแย่เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบอยากจะซื้อมาทำบ้างเนี่ยมันเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากเลยนะเพราะเมื่อกี้ใจจดใจจ่อมากเลยราคาก็ไม่แพงเลยค่ะอันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
อืม
โอ้โหถูกมากเลยนะ
โอเค
นี่นี่นี่แล้วจริงๆนอกจากลายเจ้าหญิงอ่ะมันก็ยังมีลายอื่นอีกเยอะแยะเลยนะคะ
จู มี
เช่น
ลองเข้าไปหา
ลายของผู้ชายด้วย
เออเราเคยซื้อลายวัดพระแก้วมา
อ๋อ
ใช่อ่ะวันนี้ลาเพื่อนๆก่อนดีกว่าค่ะ
สนุกจังเลยอ่ะบ๊ายบายกันแล้วอ่ะบ๊ายบายกายบ๊ายบายลูกฮะ
สนุกจังเลย อ่ะบ๊ายบา ย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย